เพื่อนๆเคยได้ยินข่าวหนึ่งไหมครับที่มีน้องคนหนึ่งเนี่ยเอาเงินผ่อนบ้านไปลงทุนในคริปโตเพื่อหวังกำไรเร็วครับแต่โชคร้ายตอนนั้นเนี่ยตลาดดิ่งลง 60% สุดท้ายไม่มีเงินจ่ายค่างวดต้องเสียบ้านไปต่อหน้าต่อตานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องคนนั้นเนี่ยไม่รู้จักการแยกระหว่างเงินร้อนกับเงินเย็นครับก่อนเพื่อนๆจะลงทุนนะครับต้องรู้ก่อนว่าเงินแบบไหนใช้ลงทุนได้เงินแบบไหนห้ามยุ่งเด็ดขาดครับเงินร้อนคือเงินที่ต้องใช้แน่ๆในเร็วๆนี้เช่นค่าผ่อนบ้านค่าเช่าห้องค่ารักษาพยาบาลหรือเงินที่ต้องใช้ใน 1-2 ปีข้างหน้าครับส่วนเงินเย็นเนี่ยคือเงินที่เหลือจากค่าใช้จ่ายประจำผ่านการสำรองฉุกเฉินแล้วเงินก้อนนี้เนี่ยแหละครับที่เหมาะแก่การนำไปลงทุนมากที่สุดก่อนเพื่อนๆจะเริ่มลงทุนเนี่ยควรจะต้องมี2อย่างนี้นะครับ1คือเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ก่อนเก็บไว้ประมาณ 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายในบัญชีที่เข้าถึงง่ายไม่มีความเสี่ยงนะครับ2ปลดล็อกดอกเบี้ยสูงให้หมดก่อนโดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตที่ดอกเบี้ยสูงถึง 15-20% ดอกแรงกว่ากำไรที่ได้จากการลงทุนอีกนะครับวันนี้เพื่อนๆลองไปเปิดบัญชีตัวเองดูนะครับว่าเงินที่มีตอนนี้เนี่ยเป็นเงินร้อนหรือเงินเย็นมีเงินสำรองฉุกเฉินพอแล้วหรือยังถ้ายังอย่าเพิ่งเริ่มลงทุนครับเพราะการลงทุนที่ดีเริ่มจากความมั่นคงก่อนความมั่งคั่งครับพรุ่งนี้เราจะไปต่อเรื่องการตั้งเป้าหมายการเงินครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างมีทิศทางเพราะว่า